สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย พ้อกันตอนใกล้สิเที่ยงพี่น้อง อันนี้ก็ มาแต่ในเมืองมื้อนี้ก็ ไปเอาเงินน่ะค่ากระท่อมน้อยนี่แหละเพิ่นฝากเงินมาให้ค่ากระท่อมน้อยแหละเราก็ไปแต่วานนี่แต่ว่ามันผิด พลาดหน่อยหนึ่งก็เลยบ่ได้เลยไปใหม่อีกมื้อนี้พี่น้องเอ้ยถือว่าบ่มีปัญหาหยังมื้อนี้ได้ ได้มาแล้วแต่ก็เจ้าของเงินก็หลายคนแรงพี่น้องเอ้ย หลายคนแรงก็ประมาณตอนแลงพู้นแหละจั่งเบิ่งว่าผู้ใดแหน่สิได้ แต่ว่าตอนนี้ก็ มาฮอดเรือนแล้ว เพื่อสิได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าบัดนี้ก็ง่ายขึ้นแล้วเพราะว่า ง่ายแล้วรับเงินสิบตัวเลขเนาะ เพิ่นเอิ้นว่าหยัง ยูเทิร์นบ่ ยูเทิร์นบ่ยูเทิร์นวิเนียนบ่อิหยังนี่แหละประมาณนี้แหละ สิบตัวเลข ถือว่าง่ายแล้วบัดนี้บ่ยาก
อันนี้ตู้เย็นนะตู้เย็นอันนี้ที่บ้านเมื่อคืนนี่อันนี้ตู้เย็น อาหารจะเสียอันนี้
ใช่
อันนี้เมื่อคืนนี่ตู้เย็นอยู่ในไหนเนาะ
พาพาลิดพา
อยู่ในตู้เย็นมาข้าวอ่ะกอดตู้เย็นอ่ะแม่เลยกอดตู้เย็นอ่ะแม่
ว้าวไปแหลมไปแหลมอยู่ผู้เดียวนี่บ่ได้มีอีสัง
ไปดีกว่าลุง
ปาดหัวก่อน
หัดหัวก่อนดีเราบริพามาหึงเลย
ปัดหัวเหนื่อยกันเนาะ
อืม
อืมผ่านเนาะ
น้ำก็นอน
มาถึงแล้วปาดอีกให้ใหญ่ๆกว่านั้นให้มันเห็นว่ามันสุกหรือบ่สุก
เออทำไมแหละว่า
อุ้ยโอ้ย
อะไรวะ
คุณชูคุณช่วงก็ได้
ผู้แดงจับอันนี้
นี่ได้พาตั้ง
อืม
แดงชมพูอ่อน
แดง
ลมมันก็แรงแรงขนาดเลย
แดง
มีพวกช่องอยู่ลงที่กันทางเนาะ
อ่าถือว่าสบายดีป่าลุงตอน
อืมงาม
น่า
ใกล้สิเที่ยงพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องสบายดีป่าลุงนะ
สวัสดีป่าลุง
จะกิน
แห้งแล้วบ่ <laughs> โอ้ย
แห่นเลยบริจาเลย
บ่ทันใจนะครับ
หวานๆอยู่เลย
หวานแห้ง
หวานแรง
อืมเพิ่นว่าสิสั่งเนาะเพิ่นว่า
นั่นหนูเห็นหอดในมันเนาะ
อาหารกินเพิ่นบอก ใบจิกเพิ่นแล่นไปใส่แซ่หัวน่ะ
มันหล่นนะ
บ่แล้วเขาบักใบอ่อนมัน
บาท
<laughs> บ่รู้ว่าสิบ่ตกบ่ทันก็จักสิว่าจะได้
บ่เห็นหอดในมันเนาะ
มันไปกินได้
อ้าวพระของแตงโมมีได้อยู่
อืม
อืมตัว
อ๋อ
นี่แหละวะ
แดงคักเลยพี่น้อง
ต้องหาสิว่าได้บ่บ่
ว่าอยู่บ่ได้
แดง
ปาจนทิ้งเลยมีด
ว่าอยู่
มึงเอามีดเบื้องนี้มันบ่อยากเขา กินมีดเบื้องอ่ะ
เอาไว้ว่าลูกเอ้ยเกลือแห้ง
ดูมุมเมาอะไรปะลุงเอ้ยจำคนบ่เคยกินมาแต่ทางใดโอ้ย
อิ่มละ
อิ่มแล้ว โอ้ย
อิ่มใจบ่ เออกูปาดตั้งกะลีตั้งกระดูกขึ้นมาเขาบอก
ตั้งปาดจวดลงจวดลงโลดหลีเด้
ตั้งขึ้นมาขึ้นมาเขาบอกเลย
นายอย่าไปบาดมือเจ้าของได้
อย่าว่าเด้อไปปาดแตงโมกับปาดตัวเอง
เหมือนมันคือป่าท่ากระตุกแต่ว่าพะดาว
เป็นแห้ง
ปาดหน้า
โอ้บางเขาบาง <laughs> ตัวบางก็บางตัวหนาก็หนาบัดนี้เอ้า อืมลมยังแฮงอยู่บ่
ผู้ผู้สิกินก็สิตกใจแล้วหือตัวน้อยตัวใหญ่ ก็โถกันหือ
แค่ว่าเดี๋ยวอิ่มเลย จะเอาเลย
กินให้มันเบิดตัวแดงๆน่ะเนย
อย่าเห็นน้ำลายเฮ้ยเด้อ
ให้ให้น้ำลาย
สิเบิ่งบัดนี้ ซิมเบิ่งซิมเบิ่ง
เรื่องซีมเบิ่งก่อน
เป็นแนวใด
อ่ะ ใส่หมากหมากใหญ่กี้
หน่วยละสิบห้าพันพี่น้องเอ้ย
เอาเนี้ย
ว่าเพียงไหนอะ
ห่วยเพราะมันหาอิ่มเลยเนาะนั่นจ้าบาดไปใหญ่
ก็ลีละปาดเพียงไง
ซื้อหมากโมมากินตอนเที่ยงพี่น้อง
อืมบาดน้าเนาะ
อืม น้องเนยก็คอมเมนต์มาแหน่หวานหรือบ่หวาน
ว่า หวาน
ฮะ
หวาน
ใช่ว่าเป็นไข้บ่คือกินหมากโม
มันขายเป็นได้ค่ะ
เซาไข้ทันทีเห็นหมากโมเซาไข้เลยโดดใส่ดองๆเลย
จนดังแดง
มาแล้วบาดนี้แนวนี้ก็มี
เร็ว เร็วเขาจะมาเห็นแบบงูเลยโดดใจเลยเลยเป็นไข่ค่ะนะ
จนหมู่เจ้ากับตัวเองเป็นไข้เจ้าบัดเราไปโรงเรียนได้เนยเฮาเป็นไข้ได้ว่าซั่นไปเห็นหมากโมก็เซาเป็นไข้แล้วบัดนี้ปะลุงโอ้ย ปีกินมาหาเปื้อนหมู่บ่เลยกัดได้ได้กระดกกระดิ
ไข่มันติดจะมันติดมือ
ยิ้มด้วย
อืม เอ็มอ้าว
กินได้ไหมน่ะ
กินกินกินอ่ะ
กินไหม
ปาดลิ้นปาดบ่เป็นสับนะ
เนี่ยปากก็เป็น
อืม
กินลิ้นปาดบ่เป็น
ปลามันขนาด
มันเท่าตั้งที่รถมันเท่านะ
ง่ายดีว่ะ
ปลากันบดีหายกัน
ปาดอกงูบ่เป็นให้ต้องไปป่าเฮียนปาดอกงูเป็นจึงกลับมา
ไปหาใครบอกงูกับข้าเออข้าทอดปลาแม่
เออ
โอ้เนื้อแห้งแค่คว่ำ
อธิบายมันดู ว่าจะแว่งแว่งบ่
อืม
เขาได้ไปคือหมาจีค่ะหมูข้าว
ปลาลุงอยากเบิ่งเป็นได้หน้าตาน้องเนยน่ะเบิ่งใกล้ๆเออ
แล้วก็นี่
ให้เขาหน่อยอยู่นะห่วย
หมดจับซ้ายจับขวาอยู่นั่นแหละ
ยอมแล้ว
อืมโยนถังโยนหนีแล้วหมอ
ดานิมอนอน ถ้ากลัวก็ แล้วก็ นะ
อ้าวไปเท้า
ก็มาขึ้นนมมาจูบนี่มาก็อยากนอน
ไปเถอะอืม
นั่นน่ะคือว่าจะใส่บอก
อืม ไปแล้ว
อืมคือหวานผักแต่มันนี่
หนาว
บอกคือหวานแท้หมากนี่
มาซิมดูอันนั้น อยู่ที่คนเลือกหวานบ่หวานเขารู้จัก
อาบน้ำเนาะ
หวาน
อืม
พาไปทำหน่อยเดี๋ยวพาไปทำหน่อย
ยามันละมาต้องมันก็ตื่น ผิกเองมัน
สวัสดีบ่
ตั้ง
เนี่ย เริ่มสิแห้งแล้วกินยาเข้าไป
แบบ จนจนหูดังจนจนใส่จมูกแดงจะไปซีนั่นได้แล้วคันอยู่ได้
เออยังกับอันนี้น่ะเออยังกับพอดาวให้ไปโรงเรียนเนยไปโรงเรียนหยุดยังก็
ในโรงเรียนเด้อเฮาไข้ <laughs> ไปบ่ได้
ไปเฮาเฮ็ดบักงูด้วยจ้ะ
เฮ็ดดอกโม่ไข้ก็เซาบัดนี้โดดดงโลด
อ่ะมันเห็นยังละไก่เฮานะ แล่เลยที่ตำจะเห็นแล้วเนาะ
เออเขามาตัดลักหัวหรือตัดพื้นลงเตาเนาะ
อ่ะขั่วเลยฮะแต่ค่ะถ้าขั่วพื้นเขาก็เอาเบิด
อืม
สองคน
ยังไม่ฟื้นเนาะ
อืม
นี่อยากให้จื้อไว้เลยชูไปหาซื้อบักโม่นะจื้อไว้นี่ขั้นก้น ก้นบักโม่น้อยๆอะไรแม่นหวานนี่เขา เขาบอกมา
อืม
ขั้นก้นมันเวิ้งใหญ่แล้วบ่หวานบ่ต้องซื้อถือจำได้ก็ได้ อะไรเลยนี่
เออคนน้อยๆนะเลี้ยงดูค่ะ
ก้นน้อยๆรีบๆ
กินนะ
หวาน
อันนี้
อืม ถ้ามันเป็นวันใหญ่ๆเลยบ่หวานอะไรเลยนี่คือความจริง
จางบ่
บ่หวาน
เอาไว้เนยไปก็ถืออันนี้ไปคืออยู่บ่น้อ คือตัวนี้อยู่บ่น้อ อืมเป็นตาหวานอยู่บ่น้อ
ไปหาเอาเสียเสื้อ แต่ก็ไปเอาอีก
ด้วยให้ปลาลุงเบิ่งนี่พี่น้อง นี่ ก้นมันน้อยๆนะนี่นะหรือว่าบองบองดอกมันหลุดออกหั่นแหล้ว
อืม
มันสิหวานเพิ่นว่า บอกมาจังซั่น
ก็หวานอะไรเนาะ ไปเนาะจะเป็นผู้โชคดีเนาะมื้อนี้
จังว่าว่าจะเป็นผู้โชคดี
มีหลายคนเลยพี่น้อง
หลายแฮงมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
เหมือนเป็นสิบผมบอก
สิบพุ่นละ
ประมาณสิบ สิบปลายสิบห้าผู้ใด รวมเบิดนะ
เอาลึกเนาะ
ยังบ่ทันไปจดชื่อมาซ้ำ
เขาหัวไผ่
จะชื่อไปอีก
ไผ
หัวดาว
เออ
ไปแม่ปลาปื้มมาพอจะชื่อ
คนเดียวสิบห้าเลย
อืม
นะคะ
โย่เย่เย่
หนึ่งสองสามสี่อึ๊บ
ไปแม่เลย
ปื้มไม่พอจะชื่อไป
นะ
ไปเอาปืนมาไว้
มันจะมันจะหูจัก
สิลงบัญชีดำไว้นี่ไว้
ถ้าอ่านได้นะ
เปิด อ่ะปื้มโตบ่ได้ใช่นะเด้อปื้มโตบ่ได้คือบ่ได้เฮียนนะ
หลายมื้อนี้หลายคนที่รับข่าวดี
ผู้อยู่ส่งผู้ก็มี
มันน่ะ
อยู่ส่งบ้านก็มี
เออผู้ใหญ่อ่อยอยู่ในหุ่มเปื่อยนั่น
อยู่ส่งใต้ก็มีส่งเหนือก็มีทิศอัน
ละไม้นะได้ผู้ใหญ่อ่อยนะ นั่นนั่งอยู่ห่มนะ
แล้วมาเล่าใหม่นะ
อืม
แล้วได้จักนิ้วแล้ว
เจ้าแหละละผ่าไปหาแล้วตอนไหนเรียบ
เรามาแทกเบิ่งในนี้
อืม เด็กก็แล้ว
อืมเลยก็เขื่อน
เดี๋ยวสิลงบน
เขาสิอ่านเด้อ
หนึ่งเด้อ
ผู้ร้ายก็รักนะตัวน้อย
เขียนเนยเขียนให้แม่น้ำเป็นคนเว้าเนยเป็นคนเขียน
น้องเนย
เขียน สื่อเจ้าของเขียนบ่เป็นเลยบ่ให้ไปโรงเรียนดอกคะแนนนี่ น้องเนยน้องเนย <laughs> น้องเนยในไสตัวนอนกอยู่ไส เนยโลด <laughs> เฮ้ยน้องเด้ซะ
อ้าวน้องงุยแต่น้อยสื่อ
มันก็เป็นนี่แหละอันนี้ใช้เนยต้องเขียนได้อะนะ เขียนให้แม่ชื่อตัวเองนะ เนยน่ะเขียนอะไร
อ่าเนี่ยค่ะแค่นั้นไว้จำไว้
หนึ่งเลย
อ่าหนึ่ง
อืม
อืม
ยายน้องเนย สะ
ยาย
เออ
ยายแตน
อืม สามพันบาทรวมทั้งเบิดนะ
โอ้
คนเดียว
ยายแตนได้สามพันบาท
คนเดียว
สามพันบาทเป็นร้อยดอน
อันเด้อสามพันบาทนะกับแมนอยู่ซื้อข้าวนะหนึ่งพัน
ซื้อเขา ซื้อของอยู่ห้านสีเขียวอีกหนึ่งพัน
เบาบอยหนึ่งพันแล้วก็ให้เงินใส่ไว้ใส่อีกหนึ่งพันรวม
เหลือหนึ่งพัน
ต้องได้กินข้าวต้องได้ใส่เงิน
เป็นจำนวนเงินอยู่สามพัน
พอดีแหละ
อืม
สอง
มาพ่อคุณน้อย
สอง แม่น้องเดือนสาม
หนึ่งร้อยเหรียญเลยนี่
ฟังแล้วมากินแตงโมน้ำติ
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยพ่อเข้าใจอยู่หรอก
อืม
สามไผ่
สามพ่อน้องหลีด
โอ้
หนึ่งพันเนี่ย
พ่อใหญ่พ่อใหญ่อ้อย
โอ้ยโอ้ย
อืม
เท่าไหร่
หนึ่งพัน
อู้ บาท
จะมือเนาะ
มือเดียว
ไม่ต้องเบิดเออไม่ต้องละ สี่ น้องหลีดกับแฟน
โอ้
อะไรเอ๊ะ ลีดเลย
เนย
น้องลีด
ดีดบวกผัว
แฟน เออผัวก็ได้ เออ
พันหนึ่ง
หนึ่งพัน
สลอง ไปบัดนี้
สามเออห้าเนาะ
หัว
ห้า
โอ้ยังถามอยู่โอ้ย
น้องอันประมาณสาวจอยกับแม่ บวก
นี่เขาอ่านเป็นอยู่บ่เนาะ
บวกแม่
เดี๋ยวเราจะแลอยู่
เออ
อะไร
คนละห้าร้อย
จะอ่อยฉันติ
คนละห้าร้อยบาท
บวกหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งพันแล้วเนาะ
อืมหนึ่งพันไปโหลดเออ คนละห้าร้อยเลย
หก
หก ธันวากับแม่ยา
โอ้
ธันวาสระ มันทองพันสระอาอู พิจารณาติ มีเท่า
แม่ยา หนึ่งพันบาท
นะฮะสองคนต่อพันเลยนะ
บ่าวดาวกับเมีย
เราก็เมีย
<laughs> พอดาวกันเนาะ
ก็เมีย
<laughs> ก็มี
อ้าว
หนึ่งพัน คนละห้าร้อยคือกันนั่นแหละ
มันก็ออกมือแล้วมันมันเนี่ย
อืมเดี๋ยว
นี่เอีย
เคย
อืม
เคยเคยเขียนตัวไทยมันเลยหลง
แปด
ตายบัด
น้องเนยกับน้องนัชชา
คนละห้าสิบบาท
มันหนึ่ง
<laughs>
เออ
ใช่ ใช่
น้องเนยบวกน้องนัชชา
ห้าสิบบาทได้เนาะ
คนละห้าร้อย
จากมือเด้
เป็นหนึ่งพันบาท
เป็นอะไร
อืม แล้วก็ มีน้อยกับน้องนัด
บวกนัด
อืมหนึ่งพันบาท คนละห้าร้อยคือกัน
เลขหนึ่งเลย
ถ้ามันไหลเป็นคนก็เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งในโทรศัพท์อีกว่าเรือภายแน่เนาะ
ขาดไป
แล้วพี่น้องเอ้ยพบกันใหม่
สิบสี่